เฮ้เพื่อนๆครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเราไปหน้ารามกันนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ซอยมหาดไทย และออกหน้ารามแล้วนะครับผม ซึ่งหน้ารามตอนนี้ก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ มีรถไฟฟ้าแล้วเพื่อนๆว่าเอ๊ะรถไฟฟ้าอยู่ไหนนะ นี่แหละครับ สถานีรถไฟฟ้าสายสีส้ม ซึ่งรถไฟฟ้าจะอยู่ใต้ถนนนี่แหละครับ ซึ่งเป็นรถไฟฟ้าใต้ดินนั่นเอง เขาบอกว่าก่อสร้างแล้วเสร็จนะครับ เหลือแค่รอรถที่จะมาวิ่ง ใน เส้นทางสายนี้นะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับหน้ารามเราก็พัฒนานะครับ เราจะเห็นจะมีคอนโดอะไรต่างๆขึ้นกันเยอะเลยนะครับ เพื่อรองรับการพัฒนาที่มีรถไฟฟ้าสายสีส้มนั่นเอง ซึ่งเรารอกันอีกสักพักใหญ่ๆเลยนะครับ ที่เขาจะเปิดใช้นะประมาณ2 ปีมั้ง ตรงนี้เราก็ข้ามตรงแยกลำสาลีนะครับ จะตัดกับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเลยละครับผม ซึ่งจะเป็นจุดที่เชื่อมต่อระหว่างรถไฟฟ้า2สีนะครับ สีเหลืองและก็สีส้ม ซึ่งสีส้มเราก็ไปนู่นเลยสุวินทวงศ์นะครับผม จะไปเชื่อมกับรถไฟฟ้าอีกสายหนึ่งก็คือสีชมพูนั่นเอง ตรงนี้นะครับ อนาคตก็จะมีอีกสายหนึ่งนะครับ สีน้ำตาลมาจากรามอินทรานะครับ แต่เราก็ไม่รู้ว่าเชื่อมตรงไหนนะครับ ต้องรอดูอนาคตอีกยาวๆเลย ตอนนี้เราก็จะลงจากสะพานลำสาลีแล้วนะครับผม เพื่อไปตามถนนรามคำแหงนั่นเอง ซึ่งตลอดสายทางก็จะมีรถไฟฟ้าสายสีส้มนะครับ ซึ่งอยู่ใต้ดินและไปขึ้นบนดินตรงที่ตลาดสัมมากรนะครับ แล้วก็ยาวไปถึง สถานีมีนบุรีนะครับ เชื่อมกับสายสีชมพู และไปสิ้นสุดที่สุวินทวงศ์นั่นเองล่ะครับผม นี่ขนาดคอนโดก็ทาสีส้มเลยนะครับผม น่าจะต้อนรับรถไฟฟ้าสายสีส้มนั่นเอง ซึ่งจะเลยจากสถานีลำสาลีก็สถานีต่อไปก็จะอยู่แถวโงมโปรนะครับผม สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ถนนรามคำแหงนั่นเองล่ะครับผม